หลายแนวเลย มื้ออื่นมื้อวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆ 11 นาฬิกาตรง 11 โมงตรงครับ นี่พา บ่ได้พาดอก คุณพยาบาลมาเอาตัวเล็กไปตรวจเหลืองครับ
ตรวจหู
ตรวจหู ตรวจเหลืองสองอย่าง
หูผ่านแล้ว
ก่อนจะกลับบ้าน ผลตรวจของหูก็คือผ่านแล้ว ตอนนี้รอเบิ่งว่า ตรวจเหลืองเนาะครับ จะผ่านบ่ เพราะว่าเจาะเลือดไปแล้ว ถ่าเวลาครับ ตอนนี้นั่งถ่าเวลากันอยู่ จะตรวจเหลืองตัวเล็ก แต่ว่าผมก็เหลืองก่อนตัวเล็กเลย คือว่าได้นอนอยู่เมื่อคืน คือเหลืองเลย
เหลืองคือนะ
สวัสดีตอนสายๆ นะครับ สิเที่ยงแล้วล่ะ บ่แม่นสายดอก เที่ยงแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
อีกชั่วโมงหนึ่งก็เที่ยงแล้ว
สวัสดีเอฟซีเลย สวัสดีค่ะ
เบิ่งตัวเล็กครับ กินนมอยู่เมื่อกี้นี่ ผมเลยบ่ได้เอาไปแกะ ลุก
สวัสดีค่ะ
ตื่นพอชั่วโมง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เนาะ ตื่นมาบ่ตื่นดอก
หลับดีครับ
บ่ตื่นจักเทื่ออีหล่านี่ อันนี้ตื่นก็แง่แง่แง่ เห็นบ่ลูก เอาเข้าเต้าเงียบปั๊บ
เห็นน้องหงเอานมเสริมให้กิน บ่แม่นหยังเด้อครับ นมน้องหงกำลังสิมากิน
ย้านบ่อิ่ม
ย้านบ่อิ่ม
กินนมแม่แด่ กินนม
เข้าเต้าแล้ว แต่ว่าย้านบ่อิ่มเนาะ
ค่ะ ภาพน้ำนมเต็ม
เอาตั้งขึ้นจักหน่อย กินแล้วก็เอาตั้งขึ้นจักหน่อยให้เรอขึ้น
ว่าจะให้กินเอง เอาพาดบ่าก่อน เอามา มา แม่เอาพาดบ่า
เทื่อละหน่อย จับคอไว้ด้วย สวัสดีครับ มัมมี่อันมี ตอนเจ้าของอ่านบ่ออก ว่าอ่านถามว่าอีหยัง
เตียนตกแล้วแหละเนาะ ออกบ่ ได้ยังบ่
เอื้อมบ่น้อ
ดังอยู่อันนั้นบ่ คือเสื้อบ่ ปกดัง
บ่จ้ะ
อยู่ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เอื้อมบ่
คนฮู้ผู้ดีคือหยังนี่ครับ เมื่อคืนก็บ่งอแงเลย บ่งอแงเลย บ่ตื่นมากินนมพร้อม
ได้ปลุกเอาเนาะ ของกวนมากินเหรอ ฮอด 2 ชั่วโมงปุ๊บ แม่ก็กวนกินนม
คุณพยาบาลบอกทุก 2 ชั่วโมงต้อง
จ้ะ
ให้น้องกินนม
กินเทื่อละออน แต่ว่าออนหนึ่งบ่อิ่มเนาะ ตัวน้อย ผู้อื่นเทื่อละออน ตัวน้อยนี่ หมออันเห็นอันไปเอาเนาะ กินเบิดออนหนึ่ง ไอ้หิมแล่นไปเอานำหมอ เพราะว่ามันเบิด พยาบาลส่งให้สองออนเลย สองออนก็เบิดเนาะ ก็บ่เหลือ อันนี้อิ่มนมแม่แล้วนี่
จ้ะ
กินนมแม่ก่อน แล้วก็จึงมากินนมเสริม เพราะว่ากินนมแม่บ่ทันได้อิ่ม
อุ้มเลิกก่อนครับ รอฟังผลตรวจนำกันครับว่าจะผ่านบ่
อยากลูบหลังได้แต่ว่าบ่กล้า บ่กล้าปล่อย
บ่ บ่อุ้มดอก บ่ลูบดอก
นี่เอื้อมละ
เออ
เอื้อมอีกก่อน เบิ่งดู เบิ่งดู ลูกอยู่ได้บ่ พู้นน่ะ อยู่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เอื้อมแล้ว เอื้อมเอิบนึงแหละ อิ่มเติบนึงแม่นบ่ลูก
มา ตื่นมาหยอกกันมาบัดนี้มา
อ่ะ ตื่น
นอนยิ้มอยู่ผู้เดียว ให้ตื่นมาให้หยอกนำแหน่
เนี่ย อิ่มแล้วลูกก็นอนนะลูก มืนตาน้อยเดียว นี่
นั่นน่ะ
พอแล้วลูก กินนมหลายละ กินนมแม่ก็หลายละ
ห้องข้างๆ เขาเจ้าพากันไห้ เมื่อคืนวาน เขาเจ้าเลยสิว่าห้อง 502 กลับบ้านแล้วบ่ คือบ่มีเสียงเด็กน้อยไห้
<laughs> อยู่กับพ่อลูก บ่กล้าฮ้อง บ่กล้าไห้
เมื่อคืนนั่งอุ้มกันจนฮอดตี 1
อุ้มคักอุ้มแน่ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง 15 ท่านที่รับชมอยู่นะครับผม
สวัสดีจ้าเนาะ
ตอนนี้รอฟังผลตรวจน้องไอรินครับผม
ถ้าผ่านแล้ว ตัวเหลืองตรวจผ่านก็จะได้กลับแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ตื่นลูก ตื่นมาคุยกับป้าๆ หน่อยเลย ตื่นมาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ แม่ว่าจะได้ออกโรงพยาบาลแต่เช้า แม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แต่เช้าเลย
นั่นน่ะเฮ็ดปาก
หนูยังไม่ได้อาบน้ำนะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ แม่ไม่ได้อาบให้เลย แค่เปลี่ยนชุดรอ ใช่ไหม จะไปหาปู่กับย่าแล้ว ปู่กับย่าบ่ได้มาฮับเนาะ ตั้งใจว่าสิมาฮับเอาหลาน แต่ว่าของอยู่ร้านเบิด ได้เกียมใหม่หมดเลยว่าเอื้อยอยู่ผู้เดียว
ต้องไปเตรียมของ
ต้องไปเตรียมของซอยกันก่อน คันว่าเกียมแล้วไวจะออกมาฮับ คันว่าน้องหงบ่ทันได้ออกง่าย
จ้ะ
คันออกง่ายก็เมือไปอยู่บ้านท่า ย่าว่า แม่อยู่บ้านท่าย่าเด้อ เดี๋ยวย่านำไปหาเด้อ ว่าซั่น ย่าว่าจั่งใดลูก ย่าว่า อย่ายากพ่อกับแม่เด้อ จิว่าลูก
บ่ยากครับ
<laughs>
บ่ได้ว่าคนน้อยยาก
อยู่กับย่ายาก ย้อนว่าหล้าบ่ได้กินนมแม่นบ่ลูก นมแม่บ่มา ก็บ่ฮู้ว่าเอาได้เนาะ พยาบาลจนไห้คักๆ นะ พยาบาลเลยเอามาให้แม่ป้อน
<laughs>
ให้แม่เลยป้อน
อันนี้เป็นนมเสริมเนาะครับ นมเสริม เอาเข้าเต้าก็พอได้กินครับ
แต่ว่าบ่อิ่ม
บ่อิ่ม เลยได้ขอนมเสริมมา
สิอิ่มจั่งใดลูก นมเสริมตั้งว่าสองออนลูกก็กินเบิด
<laughs> นั่นน่ะ เอาลืมตาแล้ว ลืมตา
ลืมตาก่อน อ่ะ ลืมตาก่อน
ตื่นได้แล้วล่ะ ตื่นได้พอชั่วโมงอยู่มื้อนี้มีแต่นอน ตื่นมาไห้ก่อนเร็ว
ไห้ก่อนเร็วลูก นั่นเขาก็ว่าห้อง 502 เมือแล้วบ่ บ่ไห้แต่เมื่อคืนแหละ
เฮ็ด
จ้ะ
มาเบิ่งหลานน้อยนำกันนะครับ <laughs> หลานสาว น้องไอริน
เอามือขูดหน้าไหล หุ้มไว้เบิดเลย มือหน้าด้วยนี่ นี่ มือดูฮอยเล็บมือตัวเองคือ ผมตรวจมาแล้วยัง ลูกจะกลับบ้านแล้วนะนี่ ผ้าห่อตัวตัวใหญ่น่าจะบ่ได้ใส่ดอก ไอรินเอ้ย ไอรินจ๊ะ ไอรินตื่นแล้วเหรอลูก ไอรินจ๋าตื่นแล้วลูก ตื่นมาเล่นก่อนเลย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
สงสัยเมื่อยไห้ อันไห้ตอนเพิ่นตรวจหู
อ๋อ ไห้ตอนเอาไปตรวจหูนะ
เพลียเลย
ตรวจหูก็ผ่านแล้ว เหลือแต่ตรวจเลือด ตรวจเหลือง
ย่านแต่
มื้อนี้ก็จะได้ออกโรงพยาบาลแล้วครับ
นะ ออกบ่ออกบ่ฮู้ อีพ่อเตรียมของแต่ดึก
เตรียมของขึ้นรถไว้แล้วเด้ ถ้ากลับไปนอนอยู่บ้านเฮาพุ้นแหละ
ตื่น ตื่นก็สิเมื่อย แม่สิเบิ่งผ้าก่อน เบิ่งอันผ้าอ้อมก่อนว่าแพมเพิร์สอีหล่าโลมีขี้มีเยี่ยวบ่ ได้ตรวจก่อน เธอจะฮอดบ้านเนาะลูกเนาะ จึงสิได้เปลี่ยน ตื่นก่อนเด้อ มาแม่สิวางลงที่นอนเด้อ
นะ ลงที่นอนแล้ว อยู่ไผอยู่มันตั๊ว กินอิ่มแล้วบ่อยากลุกก็ได้ นอนเจ้าของตั๊วบัดนี้
บ่ตื่นซ้ำ พ่อเว้าใส่ก็บ่ตื่นซ้ำ
บ่สน เพิ่นน่ะเฮ็ดหน้าใส่ เพิ่นน่ะ เว้ย ขี้ร้ายแฮง <laughs> เอาบิด เอาคิง
บิดบ่ได้เนาะลูกเนาะ เบิ่งแม่เอา
บิดบ่ได้ดอก มาให้กันอุ้มอยู่จั่งซั้นเนาะ
ชึบ วางค่ะ วาง ยันตื่นบัดนี้ เพิ่นอยากให้ตื่น อ่ะ บิด บิด อ่ะ บิด มาให้แม่เบิ่งให้มา
ถ่ายบ่
โอ้ยเสือคนน้อยขึ้นถึงหมดละ อ่ะบิดบิดออก
ขอบคุณครับ ปลอดภัยครับ กลับบ้าน ครับผม ตอนนี้
โอ
อ๋อเพิ่นเจาะนี่
้ พ่อเพิ่นจึงอยู่นิ่ง
ใช่เอาถุงมือของไว้ก่อน
เพิ่นเอาอันนั้นไว้นะ
จ้ะว่ามันเจาะอยู่ฝ่าเท้าเจาะหลังมือ
มันติดตก
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พ่อเพิ่นยังให้ค่ะ
ว่ามันเจาะ แต่กี้เห็นเจาะฝ่าเท้าบ่เจาะนั่น
สงสัยดิ้นคักติมันถุงเท้าก็ออกหมด
ใส่ถุงเท้าก่อน
อ๋อดู
ครับคนน้อย บ่ยอมตื่น
เล็บตีนก็ยาวเล็บมือก็ยาว
นอนบิดเอาคิงนั่นล่ะบ่อุ้มกันดอกตื่นก็ตื่นเลยบัดนี้
เพิ่นเจ็บบ่เลยนิ่ง
ตอนนี้น้ำหนักของน้องไอรินเหลืออยู่ 2,900
86เหลือ89 89
เอามีอีกมีจุดนำอยู่ติ
แม่น
มี89อีก 2,989 ครับน้ำหนัก
ดิ้นจนเสื้อหลุดเป็นผูกใหม่ตัวนั้น หอยผูกใหม่
น้ำหนักคลอดแรก 3,100 กรัม
อ่ะก็สิขี้มูกออกขี้เอา
ตอนนี้เหลือ 2,989 กรัมครับผม วัดให้เห็นช่วงล่างเนาะ เดี๋ยวมันสิแดง
เอ้ยลาเหี่ยวให้ลูกอ่ะเหี่ยวก่อนเอาเหี่ยวก่อนเหี่ยวให้ก่อน
เดี๋ยวมันสิแดง ให้สุดก่อน
ลาเหี่ยวสงสัยเหี่ยวตอนเพิ่นนั่นเจาะเจ็บ เจ็บเจ็บแล้วลูกเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เนี่ยบ่หันหน้ามาทางพี่เด้บัดนี้ เอาได้ยับไปเองก็ได้
ลินเอ้ย
ยับไปหาเองก็ได้
ลินจ้า ลูก ลินจ้า
อึ๊บ
ลินจ้าปวดไหมลูกเจ็บไหม
ติดถุงมือเนาะเล่น เหนียวคือหยังเนี่ย บ่ซนดอก แพมเพิร์สขึ้นมาไว้แต่เปลี่ยน
อยู่นี่กันนี่อยู่นี่กันนี่ละ นี่ โอเคเบิดกับตาฮักตาฮักให้ลูกนะลูก
ตอนนี้รอผลตรวจแล้วก็ไป เสียค่าใช้จ่ายบ่รู้ว่าสิเสียเท่าใดเนาะครับ
อ่ะตื่น เสียงอีหยังวะ ติ๊ดติ๊ดอยู่หืม
สวัสดีนะครับสวัสดีทั้ง27ท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้
เบิ่งดู
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาข้าวเที่ยงมาให้ล่ะ
อืม อืม โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้โอ้โอ้
สะเดิดเด้ ผ้าปกเอิกไปใส่
โอ้ยแม่จะเอาใส่บ่ให้ตื่นรถ
ไปตื่นเลยเนาะ
นะย่านแต่ย่านลูกตื่นทั้งซอกนั้นซอกนี้มาปลุกไว้
จักแล้วแล้วนอนคือจั่งสิบ่อยากตื่นนี่เว้ย อยากตื่นแต่ยามเดียวยามกินนมเอาโลด
อันนี้ เจาะเลือดซื่อๆติอันนี้ อ่ะเอาใส่ไว้เลยลูกหุ้มไว้เลยอ่า
ไม่ <laughs>
ตื่นดิลูก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตื่นหน่อยเร็ว ตื่นสิคะจะพากลับบ้านแล้วนี่กลับไหม
กลับบ้านนำกันเนาะ
หือ ปู่กับย่ารออยู่เนาะหือ นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ตาน้อยตาใหญ่ส่องเบิ่ง เอ้ยลืมเลย
แผลน้องหงเลือดออกบ่ล่ะ
ลืมตาเลย
หายดีไป ดีขึ้นแล้วบ่
แผลบ่
จ้า
อันดีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่เพราะมันตึง มันก็สิตึงเพราะแผลแห้งแล้ว แต่ว่าต้องได้ไปดูแลอยู่บ้านต่อ ก็
แผลผ่าคลอดประมาณ2 นิ้ว ประมาณนั้นบ่
บ่ จับเบิ่งคร่าวๆว่า สองอันข้อมือน้อย
เออนั่นแหละ 2 นิ้วไม้บรรทัดนั่นแหละส่ำนั้น
ๆฉีกทางขวาเนาะมันตัดทางขวา
ปากมดลูกเปิด5 เซนเนาะครับน้องหง เบ่งเลย เอ้า มืนตาแล้ว
ตาสองชั้นอยู่ดีนะลูกเอ
อืม้
ยแม่บ่เห็นตาลูกจักชั้นเด้มันน่ะ บ่เห็นญ้อนว่าคันว่าลืมตาก็ลืมจ้ำนี้
ดีใจด้วยนะครับน้องไอริน ขอบคุณครับผมขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้านะขอบคุณจ้าแล้วจ้ะเฮ้อจ้าลูก
มืนตาแล้ว คือสิตื่นอยู่บ่เซานี่ครับ
อื
โทรศัพท์น้องหงก็สิเสียงค่อยจักหน่อยเนาะ
ม
เป็นนำรุ่นโทรศัพท์ คือแม่นอ้ายสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ รึจั่งใด โทรศัพท์ของผมไลฟ์สดบ่ได้เนาะครับ ชาร์จแบตอยู่พู้น ตัดคลิปแล้ว เอาไว้ท่าตัดคลิปอย่างเดียวเลยบัดนี้เครื่องนั้น ไลฟ์สดบ่ได้แล้วเครื่องนั้น เพราะว่าไมค์กล้องขาด ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง
ตื่นแล้วลูก
ไลฟ์สดบ่ได้
ตื่นแล้ว
เอ้า มืนตาแล้ว เอ้า จ๊ะเอ๋
หนูเจ็บใช่ไหมลูกหนูเจ็บมากหนูร้องไห้ แม่กับพ่อได้ยินอยู่ได้ยินเสียงไอรินร้องโอ้ไอรินทำไมเสียงดังจังเลย เออ โอ้น่ะโอ้น่ะ
สิหิวอีก
โอ้ กินแตนมติลูก
บ่ได้เดะ กิน ถ้าครบ 11:40นี่อ้ายเทถิ้มเลยเดะนมเนี่ย เพราะว่ามันครบ 2 ชั่วโมงแล้ว
จ้ะ ทิ้งเลยกลัวท้องเสียลูก เนี่ย กินนมแม่ก็ได้นมแม่ออกมาแล้วลูก แม่กินน้ำร้อนอีกก่อนนะ อ่า อ่าบิดบิดบิดยืดออก ยืดออกอืมอ่าหน้านี้หันหน้านี้แล้ว เอ้า
<laughs>
เล็บมือขูดเนาะ รอยแดงๆถุงมือตัวเมื่อเช้าหั้นบ่แม่นตัวนี้เนาะ
อืมเล็บยาว
ตัวนี้ถือว่าสิใหญ่อยู่ แต่ว่ารัด หม้องรัดมันรัดดี
จ้ะ
ถุงเท้าอันต้องได้ใส่อันน้อย อันคู่บัดนี้ใหญ่ ใส่ประมาณ3 เดือนเนาะ ถุงเท้าคู่นั้น ใส่ไว้ ใส่หุ้มเท้าไว้ คู่นี้ก็กังวล โอ้ย ลูกออกยามหนาวนี่สิหนาวบ่คักละน้อ สิได้ห่มบ่ห่มผืนใหญ่ว่าซั้น จั่งใดบัดนี้ ห่มผืนใหญ่แล้วไข้
ไปบ้าน ไปบ้านนี่หนาวเดะ เพราะว่ามีแต่สวนยางป่ายางเดะทางนั้น
<laughs> อันนี้แบบอากาศอยู่คงที่เนาะ
อืมอยู่ในตัวอำเภอบ่มีป่าคือจั่งอยู่บ้านเราเดะ
อีหล่าน้อยตื่นแล้วลูก
อยู่บ้านเรามีแต่ป่าเดะบัดนี้ อยู่ติดภูพร้อมแฮ่งสิหนาว
นางน้อยเอ้ย สิว่าลูกเขาว่า นางน้อยเอ้ย เอ้ย ก็สินอนคักแท้ลูก
ลุกขึ้นมาไห้จักคราวแหน่เร็ว จัก5 นาทีเร็ว
หนูบ่เอาแล้ว มันเพิ่นเมื่อยแล้วนั่นน่ะ หนูเหนื่อยแล้ว หนูไม่เอาแล้ว หนูร้องไห้
ให้บริหารปอดไหมลูก
ให้เมื่อกี้นี่บริหารอยู่บ่จนเสียงแหบ
บิดขี้นิ้วกล้ามเนื้อหลายหลาย
โอ้ยอันเขียนในตุ่มแดง
อ่า
หดวนวน
เอ๊ะไห้ตั่วเนาะ
ส่ำนี้
เอา
ส่ำนั้นล่ะ นอนเบิดคืน พ่อให้แม่นอนแม่จนหามตื่นมา ตื่นเอง ตื่นมาถามพ่อว่า อ้ายเอานมให้ลูกกินไปลูกคือบ่ฮ้องบ่ไห้หยัง พ่อเลาว่าบ่ตั้งอยู่หั้นยังบ่ได้กิน แม่เลยตื่นเอานมให้กินก่อน เอานมให้กินแล้วหลับอีกบัดนี้ หลับบัดนี้หลับน้องฮงก็หลับไอ้หิมก็หลับพร้อมกันบัดนี้ตี 1ตี 3ตื่นมา ตื่นมาถ่ายเนาะ ตื่นมาถ่าย ตื่นมากินนม
จ้ะ
หลังจากนั้นหลับจนฮอด6 โมงเช้า
จน7 โมง
จ้ะ แม่ก็ตื่นมาจนบ่ได้ยินเสียงลูกไห้เนาะ ก็จะว่าแม่นพ่ออั่นเอากินนม ก็จนถามผัวว่าอ้ายลูกเอานมให้ลูกกินบ่
อืม
บ่เด้ว่าซั้น ก็เลยว่าอั่นฟ้าวอั่นเอาข้าวเต้าก่อนเนาะทีแรกยามเช้า ข้าวเต้าบ่อิ่มพ่อแล่นไปเอา6 โมง แล่นไปขอนำเพิ่นมาเสริม เบิดเลยเนาะ ตื่นมา
เบิด
จนมา8 โมงกินอีก แล้วก็8 โมงกินอีกก็หาก็มากินเมื่อกี้นี่แหละอีก
อ่ากินให้มันเบิดแล้วซั้นแล้วลุกขึ้นมากินแล้ว อือ
นู่น
เฮ็ดปากใส่
ที่มีแต่ที่นอนโพดเหรอลูก
อ๋อผลตรวจเลือดคนน้อยคือนานมาแท้น้อเปิดไว้เลย
ตื่นบัดนี้
อากาศเย็นแล้วตื่นแล้ว
แล้วแม่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้
หรือเปลี่ยนแพมเพิร์ส
คันนอนอยู่เปลี่ยนก็สิเครียดให้ โอ้ อันนี้ยังเพีย
อันนี้อยู่ตีนนี่ที่เขาเจ้าเจาะตีนไงว่า
ตีนกระเจาะมือกระเจาะติ
เออ
โอ้ สมพรในถุงเท้าจึงว่าออก หงสุกไว้ในข้างนี้
อ้ายยังว่าอยู่ อั่น เอ้า ปกติคือเจาะอยู่ตีน คือว่าอ้ายก็ว่าอยู่
อีแม่เบิ่งดูลูก
บ่เห็นฮอย อ่ะ ตื่นแล้ว อ่ะ ตื่นแล้ว เลียปากแจ๊บๆ
กินเองแล้วแต่นั้นเนาะ
<laughs> ไอรินเอ้ย แม่ตื่นพ่อจะพาไปบิ๊กซี <laughs> พ่อจะพาไปซื้อนมเสริมไว้ไป นั่นน่ะยิ้ม อยู่ในท้องก็ได้ขี่รถ
ใหญ่
ขี่รถแต่มักคัก
ใหญ่มานี่บ่หาได้ อันบ่หาได้สวน สิสวนเอาแล้ว น้องนม โอ้ นมมาคักเลย เจียกเอาเลย
ห้าวติ
ห้าว
น้ำนมน้องของเริ่มมาแล้วครับ
คนน้อยกัดจนจ้ำเลือดเลย อันดูด คนน้อยดูดจ้ำเลือดหมด
เปียกบ่ มันจั่งใด
เอาใส่กระเปียกเนาะ ซื้อมาหลาย
ออกเองแล้วบ่ทันได้บีบ
แต่ก็ต้องได้นวดกระตุ้น ย้านโฮงมันตันอีก
สองมื้อก่อนนมน้องหงบ่มีเนาะ
นี่
มากินน้ำฮ้อนน้ำขิงก็เลยออก
อันนี้เป็นน้ำใสๆ เลย
จ้ะ
ไปเบิ่งวิธีกระตุ้นมัน แต่ว่าเมื่อคืนนี้นวด นวดจนเจ็บเลย ข้างซ้ายจะหลายเลย
จ้ะ
ข้างขวาบ่ค่อยออก ต้องได้นวดใหม่
เตือนไป ขนาดดูดปากตรวจๆ จ้ะ
โอ้ ออกหลายแล้ว แม่ถ่ายรูป วันนี้บ่ทันได้อันนั้น มันจะได้กินนมเฉย โอ้ ออกหลายแล้ว ซื้อไปเพื่อบ่
ซื้อไปเพื่อซื้อ เอากล่องน้อยบ่
เอาน้อยเอา เพราะว่านมมาหลายแล้ว
เพื่อยามเจ้าของมันติดธุระ
บ่ มันติดธุระ ย้านบ่อิ่ม
บิดเอาคิง บิดเอาคิง ยามดึกๆ กันนะ บ่ทันใจ
เสริมเลยก็ได้ โอ้ย ขายาวๆ เหยียดออก
อ้ายบ่ได้ฮู้เลยว่าอีหล่าสูงเท่าใด ความยาวเท่าใด
โอ้ วัดอยู่หม้องชั่งน้ำหนักฮู้บ่นี่ อุ้มชั่งน้ำหนัก
บ่รู้ เพิ่นเข้ามาถามบอกเพิ่นวัดให้ก็ได้ตั่ว
เกิดมาปุ๊บเขาเอาเท้าข้างใดวะ เออ ข้างขวานี่แหละ เหยียบอันดำๆ แล้วก็เหยียบใส่อันใบเกิด เห็นบ่เนาะ ตาแนมเบิ่งแต่ลูกแหม
อืม
เขาเย็บแผลเย็บก็บ่โซนเจ็บปานใด ก็แนมเบิ่งผู้น้อยไห้แงกๆ ออกมาก็ผู้ดีผู้ดีล่ะ บ่มีหยังไข บ่มีหยังติดเลย ออกมาเป็น
คือน้องหงบ่ครับ ทุกคนว่าคือผู้ใด คือน้องหงหรือคือผม แต่ว่าผมกับน้องหงก็หน้าตาคือกัน <laughs> ออกมาก็เลยกลายเป็นแฝดสาม
มาเสื้ออีหล้าน้อยตัวน้อยล่ะลูก นุ่งได้แป๊บเดียว นุ่งเทื่อเดียวนี่ซ้ำบ่จัก โอ้ย นุ่งได้เทื่อเดียวนี่แหละเบิ่งนี่
นี่แฝดสามแล้วบัดนี้ นี่แหละผู้ที่สาม
จึ๊บ จึ๊บ โอ้น่ะ เด็กน้อยถ่ายดี เยี่ยวดี คราวเดียว
อืม ยึดเอาคิง
นัดบ่อุ้มเลย
เอาให้
เต้น เต้น
เอาให้ หนึ่งสอง
เด้อ
สาม
เด้อ
หนึ่ง สอง สาม เอา โอ้โห บ่ลุ้นให้แต่คนไห้ คนก็บ่ให้ไห้
มากินหมากนัด จะว่าก่อนสิคลอดสองมื้อหนึ่ง กินสองมื้อติด มื้อละหน่วย หมดผู้เดียวโลด <laughs> บ้า กินแซ่บอีหลีตอนจะออกอีหล่า กินหยังก็แซ่บ กินแจ่วฮ้อน กินเนื้อย่างเกือบทุกมื้อ คือน้อยมากลืนน้ำคำว่าซั่น เอียออกมาว่าซั่น ว่าแม่นเนื้อย่างชัดๆ นะแหม ว่าแม่นตอนเจ้าของอันฮากตอนแพ้ท้องนะแหม
อืม
เป็นจั่งซั้นล่ะเลย ติดนำเสื้อ เฮาจนเบิ่งว่าอันคราบเขียวๆ แม่นคราบผักบุ้งจนฮู้เบิดพู้นนะ <laughs>
มาแล้ว ผักบุ้งมันก็บ่ค่อยจ่อยปานใด ก็สิเป็นใบออกมาเลยเด้
อันนี้อันบ่แม่นใบแล้ว แบบนี้มันเป็นเศษนิดหน่อย เฮาก็เคี้ยวเนาะ อ้ายก็ได้ <laughs> เศษแบบนี้น้อย แต่ว่ามันเป็นคือจั่งหม้อเนื้อย่างเวลาเฮาไปยิมบ่ มันเป็นขุ่นๆ ซั่นน่ะ
ตื่นต่อเหอะ เว้ากันดังปานนี้ยังบ่ตื่นอยู่ เมื่อคืนบ่กล้าเว้าเสียงดังครับ ไลฟ์สดเมื่อคืนบ่กล้าเว้าเสียงดัง ย้านคนน้อยตื่น
มักเสียงดัง บ่มักให้เงียบ คันเฮาเงียบปุ๊บน่ะ จะไห้โลด ว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียว คันเวลาเฮาเว้ากันจั่งซี้นะ
แม่นบ่
เว้ากัน เนี่ย เฮาอยู่นำกัน เฮาเว้ากันดัง เลยบ่ตื่นแหม เฮาอยู่กับแม่ แบบ แม่เพิ่นก็อยู่ทางพุ้น เพิ่นก็เงียบเนาะ เฮาก็อยู่พี้เงียบ ไห้บ่อยู่บ่เซาเลย แม่เลยว่าเงียบก็บ่ได้เนาะ บ่ได้ไปทางใดดอก แม่ละเว้าให้
เป็นจั่งซั้นติลูก
ย่าเพิ่นว่า โอ้ หล้าน้อยบ่มักอยู่ผู้เดียวตัวนี้ว่าติ ไห้ คันย่าตื่นมาเว้าก็มิดไป บ่ได้อุ้มเด้ แค่เว้าซื่อๆ ก็เงียบแหม บ่ได้อยู่ผู้เดียวดอก นอนอยู่ข้างๆ นี่แหละ แล้วก็เงียบ เว้าสักพักหนึ่ง คนเกิดยามมื้อเช้าเนาะ เป็นซั่นล่ะ
แม่นบ่
เกิด 8 โมงเช้า ยายเฒ่าว่าอยู่ลาวว่า เป็นคนมักย้าน ว่าแต่เป็นคนขวัญอ่อน ยายเฒ่าเพิ่นโทรมาแต่เดิกมื้อใดก็ได้ อยากมาแพงอีหล่าน้อยเด้ ว่าซั่น อยากไปอุ้มเด้ ปานใดจะได้มาให้อุ้มเด้ ว่าซั่น อีหล่าแข็งแล้วเนาะ
โทรไปบ่รับแม่นบ่นี่ ไปอยู่แล้ว
บ่ติด ติด ติด โทรมา โทรมาหาเฮา แต่ว่าเฮาบ่ได้ยิน
จ้ะ
ตุ้มเมียนอันนี้
คือยังไงอยากนอนแต่บัดนี้
อยากนอนอยู่ ห้องก็อยากนอน
หาห้องนอนก่อนบ่
บ่นอน
ถ้าผลตรวจมา
อยากนอนอยู่ นมนี่จะได้เททิ่มละลูก โดนละ
ถึงเวลาแล้วนี่ นั่นน่ะยิ้ม
เอาทิ่มโลด ทิ่ม
เบิ่งคนน้อยไปนำกันครับ ถ้าผลตรวจ นี่ถือว่ามาง่ายดอกผลตรวจ เดี๋ยวคันผลตรวจมา เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับผม มา น่าจะพ้อกันอยู่เฮือนพู้นล่ะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าก็น่าจะผ่านได้กลับ ขอให้ผ่านเนาะ ขอให้ผ่าน
ไอ้ทีมก็สิได้จอดเอานมจักคราวก่อน
จ้ะ
อ่ะ ตื่น ตื่น
ขอให้ผลตรวจคนน้อยผ่านแล้วก็สิได้กลับบ้าน
เมื่อเช้าเนาะ
ไปพักผ่อน
น้องหงห่มผ้าว่ามันว่าอากาศมันเป็นสีหนาวๆ ก็เลยเอาผ้าห่อแบบตัวใหญ่ ผ้าห่มมาห่อ หมอมาตรวจ 6 โมงเช้า ตรวจบ่ผ่าน ว่ามีไข้เป็น 37 37 จุดเท่าไหร่ จุด 6 ว่าเราอีก 10 นาทีมาตรวจใหม่ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ได้ไข้ดอก คิงก็อุ่นๆ แต่ว่าน่าจะฮ้อนแบบ พ่อก็อุ้มใส่หมอน
จ้ะ
ก็ฮ้อนขึ้นมา อายฮ้อนขึ้นมา ก็เลยว่าอีก 10 นาทีมาตรวจใหม่ นุ่งผ้าอ้อมเลย แพมเพิร์สก็ถอดออกเลย
<laughs>
ตรวจก็เลยเหลือ 36 หนึ่ง ก็เลยว่าปกติเนาะ บ่ได้ไข้ คุณหมออยากให้จั่งซี้ไว้ ว่าซั่น
เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่
ถุงเท้าน้อยๆ เท้าน้อยๆ
บ๊ายบายจ้า น้องไอรินไม่ตื่นเลย เดี๋ยวมาใหม่ครับผม น่าจะพ้อกันอยู่บ้านพุ้นล่ะครับ